โอ้อลังการงานสร้างยิ่งแบบว่ายิ่งปีเรื่อยๆนะครับผมวันแมนคอคเคย์ยิ่งเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยวันนี้แบบได้เห็นไลฟ์อัพศิลปินแล้วแบบดีใจมากที่ได้ไปสู่กับไลฟ์อัพในการเฉลิมฉลองปีใหม่วันนี้ไปกับแฟนๆทุกคนเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่ามาร์คโคดาวน์ของนนี้เป็นครั้งที่สองครับก็รู้สึกดีใจมากเลยที่แบบว่าทางแมนคอคเวย์เชิญพวกเราท้าอุ๋ว้วยได้มาแบบ เขาดด้วยกันอีกหนึ่งปีก็แบบปีที่แล้วเรายังตราถึงใจเพราะว่าปีที่แล้วเขาสร้างตำนานไว้ทิ้งเข็มขัดไว้บนเวทีโอ้โหแล้วพี่เจบีก็ไปเล่นแล้วแล้วคือครั้งที่แล้วนะคือไม่ได้คาดหวังกับผูว่ามันจะอลังการแต่ผมว่าครั้งนี้มันต้องอลังการกว่าครั้งที่แล้วแน่นอนแสดงว่าเราก็ณรอตูดรอดูเลย คือที่นี่สวยจริงสวยจริงจริแล้วก็มีโดรนด้วยโดรนแตเป็นเป็นเป็นแต่แปลกต่อใช่แล้ววันนี้มีโดรนเป็นสิบล้านตัวใช่ไม่ใช่ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ต้องรอรุ้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงผู้หญิงความพิเศษวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์ให้กับแฟนได้ชมบ้างครับก็จริงๆเรามีแบบสเตจที่แบบว่าแบบยิ่งใหญ่นะฮะที่แบบสองวันเป็นอแล้ววันนี้ของผม ได้เอาเพลงคาใจที่พี่ปล่อยออกไปคำใจอยู่ได้เออดีอยู่มาเป็นเดบิวที่นี่ใช่ไหมเอาแล้วของคู่ละไม่้อันนี้อันนี้ขอมีก่อนเพราะว่าเราจะผิดด้วยสิ่งที่มันใหญ่๋อใช่ของคู่เล็กๆก่อนอ่าแล้วก็เรามีคุณจะทะเลาะกันได้ชมแน่นอนี้เราเอาเพลงมาด้วยความที่เราคุยกับพี่อู๋ความแบบว่าเราเห็นตีมของเวทีสเตนแล้วก็เราเห็นแบบชุดด้วยเราสึกว่าเราอยาก เป็นรับกป็นบนเวทีซึ่งสุดเป็นตกอีกวันนี้ใช่คือต้องบอกว่าเออมันพวกเราสองคนเนี่ยเคอร์ฟอร์แมนซ์แบบดูเดือดมามากแล้วอะไรอย่างเงี้ยวิขึ้นรู้มาแบบเดือดปั้งปั้งปั้งเงือแตกปีนี้เราขอมาแบบลอๆลอยๆเงื่อไม่แตกยืนแบบร้องเพลงในฐานะดาราท่านหนึ่งลองดูบ้างแต่ว่าไม่รับปากว่าจะเหนื่อยไหมแต่รับรองว่าทุก ถูกรสชาติแล้วก็อินกับความสุขกันนะครับแต่เราไม่ได้เต้นหรอวันนี้เราไม่ได้มีเต้นไม่เบาๆเต้นบาเป็นลูกโยกเป็นอะไรไปเบาๆของผมเบาเบาของพี่หมูก็ยังอยู่าีก็ถือว่าแตงดีใช่มีแบบเยอะหลายแบบหลายอารมณ์มากวันนี้ที่ผลมาแบบมีทั Lehr> ้งแบบว่าไฮายคนดูด้วยแล้วก็มีความดุเดือดของแบบพวกเราตะหัวเลยด้วยอยากจะให้รีแคปปี2 0งพันสอที่ผ่านมาเป็นไงบ้างแต่ละคนขอบคุณก่อนลก็เป็นปีของการเรียนรู้ครับแบบโว้ หลายๆอย่างปีนี้เป็นปีที่ได้เจออะไรเยอะมากในเรื่องแบบการทํางานประสบการณ์ในเรื่องของทั้งได้ทําอะไรเยอะทั้งการถ่ายแบบเดินแบบการร้องการเต้นได้เจอคนที่แบบว่าเออเก่งๆมากขึ้นแล้วก็เราได้ทําอะไรที่มันแบบยากขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเออว่ะมันสิ่งนี้มันจะทําให้เราเก่งขึ้นแล้วเราก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างว่าแบบบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเรียกว่าอะไรอะ บางทีมันไม่มีโอกาสให้แก้ตัวหรือว่าบางทีเราพยายามทำให้ดีที่สุดแบบมองในสิ่งที่แบบบางทีเรามองข้ามไปบางทีเราอาจจะโฟกัสอย่างอื่นมากกว่าที่แบบโฟกัสสิ่งที่แบบว่าง่ายที่สุดและสิ่งโลรที่สุดก็อุระก็เป็นอีกนปีที่ได้ทําอะไรมันมากหลายรสชาติเลยแล้วก็อ่าผมว่ามันก็เป็นอีกนปีที่โอ้ครบทุกรสเลยนะครับแบบว่าสนุกมากๆแต่ว่าโดยรวมมันก็เหมือนย่อรถบอกมันได้เติบโตขึ้นเนาะมันได้แบบเรียนรู้ที่จะเริ่มที่จะแบบ ปล่อยวางบ้างแล้วอะไรเงี้ยเริ่มมุ่งเข้าหาธรรมะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มรู้จักที่จะเรื่องจริงๆผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสําคัญมากเลยนะกับการที่แบบว่าอะไรเนี่ยน้องมาต่อพี่อาบน้ําแล้ว <laughs> มามา,มาแบบมาลองทบทวนแล้วนั่งตั้งคำถามตัวเองเยอะเยอะมากขึ้นว่าในทุกวันนี้เราเราทําอะไรอยู่แล้วก็<ม>าทาแล้วมีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าผมว่าจริงๆในชีวิตทุกๆุกคนเลยไม่ใช่แค่พวกเรานะแฟนคลับเองเยอะไรเงี้ยบางครั้งแบบ โฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้โฟกัสสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดจริงๆของตัวเราอะจนเรารู้ตัวอีกทีบางครั้งมันอาจจะแตกสลายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเออเพราะฉะนั้นผมว่าปี2026อยากให้ทําอะไรอยากให้เริ่มเริ่มคุยกับตัวเองเยอะมากขึ้น<ม>ได้ได้รู้ตัวเองมากขึ้นได้ได้ลองเลือกตัวเองอยู่บ้างก่อนแบบจริงๆความรู้สึกข,ของเราก็สําคัญอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกตัวเองซะอย่างเดียว เพราะว่าอะไรไงแล้วก็เป็นคนที่แบบวราใช้ชีวิตกับคนอีกหลายคนนะก็ไม่รู้แหละไม่ว่าใครจะใช้ชีวิตยังไง2องศอยากให้อยากให้รู้เท่าทันตัวเองแล้วกันผมว่าการรู้เท่าทันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดแล้วผมก็เชื่อว่าเออพอมันได้รู้เท่าทันตัวเองมันเหมือนได้โตขึ้นไปอีกสเต็ปนึงงมาทำรู้ปีหน้าเราตั้งวางแผนเรื่องงานตั้งเป้าหมายอะไรบ้างไหมของเราก็จริงมีคุยกันไปบ้างเออไปบ้างแล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรแบบได้เห็นอะไรที่ ใหม่ๆค่ใหม่ๆปีหน้าแต่เราทำหมดแล้วนะมันยังมีสิ่งที่รู้สึกว่าเรายังไม่เคยทำแบบจริงจังเดินแสดงหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันรู้เหมือนกันจริงๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามันคงเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะเป็นโฟกัสแล้วกันเป็นอีกหนึ่งโฟกัสที่จะมอบไปกับแฟนๆแต่ว่าเราติดตามยังไงได้เจอหน้าพวกเราทั้งสองคนแบบไม่หายไปแน่นอนมีผลงานที่ติดตามตลอดทั้งปีแน่นอน ขออน่ะ้าือวากวนโหใหมากเลยอวเจอคนทาไ้ดีด้วยกัน่ปควแล้วนคนใชวนกิวยเป็นไงบ้างเรื่องนี้มว่ารู้มานานหรือยังว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นหรือมันก็มันก็เกิดขึ้นมาสักพักนึงแล้วแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์หลายครั้งแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางทีมันมันค่อนข้างที่จะเกินไปอย่างบางอ่า ครั้งอื่นๆมันเกิดในที่สาธารณะนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดในที่ที่มันแบบส่วนบุคคลแต่ว่าไม่ว่าจสะสาธารณะหรือส่วนบุคคลมันเป็นการกระทาที่เรารู้สึกว่าหนึ่งเลยมันมันไม่ชอบด้วยด้วยจริยธรรมด้วยด้วยกฎหมายด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทําไปทําไม,ไมอะไรแบบเนี้ยเราเราว่ามนุษย์ทุกคนมีมีพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่าปล่อยแล้วเปิดมากๆก,กับการที่แบบว่า ไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังอะไรเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตไปแบบที่เราเป็นต้าอูอย่างเงนะี้ยเออแต่เพราะพอมันมีแบบ <c oughs> ทําไมถึงเราก็าเราก็ลงสตอรี่นะอะไรที่มันแบบว่าเปิดแบบออนไลน์หรือว่าอะไรเราค่อนข้างแบบเออแต่ว่ากับการที่แบบว่าทําไมแบบตามมาดูเราอะไรเงี้ยบางครั้งเจอกันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้ชูมันมันค่อนข้างดูคาบูญที่สุดตกไป <c oughs> มากแบบมากเลยคือสมมุติว่าคุณแอบฟังว่าต้าอูพูดอะไรวะเรยไปคุยต่ออันนี้ผมว่ามันก็แอบมันก็เยอะแล้วแต่ว่าการที่แบบ อยากรู้จนถึงขั้นแบบว่าอัดเสียงเอาไปคุยต่อแล้วก็ส่งต่อในกลุ่มหมือว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวมันอะลองทุกคนลองคิดดูสิครับว่ามันเป็นไงเช่นแบบวันนี้แม่เฮ้ยอัดเสียงมากมันก็ค่อนขั้นเรารู้แล้วเราก็แบบเุ้ยขนาดนี้เลยหรอเราไปฟังก็ได้ไม่ได้เป็นแบบมันมัน่ากลัวว่าคือต่อให้มันเป็นกล่มับติกสเปซมันก็ไม่ควรเป็นแบบเนี้ยคือ คือผมไม่ได้มายืนและมีคอนเซนส์กับใครให้อัดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าสมมติผมเดินคุกยกับเพื่อนบังเอิญผ่านมาได้ยินมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคมันมันเป็นเอกเซนส์แต่อันนี้คือตั้งใจและจงใจในการทําอะไรแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราอยากฝากทึงที่คนแล้วกันว่าอย่างน้อยอยากให้อยากให้ให้ใหใหรักศิลปินของคุณแบบมีขอบเขตแล้วกันเพราะว่าจุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกไม่สบายใจก็เป็นศิลปินที่คุณรักนั่นเอง อ,นนอบบัน้เับได้แบบานการณ์หรือว่าเราไปเจอหลักฐา,านอะไรบุคคาเซียบบุคคาแล้วแล้วก็คนที่ตกใจเราได้ทักทิผมไม่ไม่อันนี้ยังอันนี้อันนี้ไม่ได้จับนะนะตอนนั้นครับแต่ว่าแต่ว่าก็มีครบทุกอย่างแล้วยังบางคนที่เราเคยเจอบ่อยครับนะเคยเคยหลายครั้งเลยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนเดียวเหมืนอนรอบก่อนๆเราก็เจอว่าคนนั้นคนนี้เป็นอะไรอนะันนี้มันคือว่าเป็นคนที่เขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วอันนี้ไม่ทราบได้ ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่เนี่ยหรือเปล่าแต่ว่าดูทรงแล้วว่าจะถ้าเหมือนครับผมว่าเอาจริงแน่ปีหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวพักผ่อนอะไรพักผ่อนแบบปีหน้าจะช่วยพร้อมแน่นอนใช่คือมันต้องมันต้องมีการคุยกันนะครับเพราะว่ามันอย่างน้อยมันต้องรู้ว่าเจตนาคืออะไรแต่ที่แน่ๆคุณมีเจตนาแน่นอน13นาทีนั้นมันมันมันไม่ใช่แบบบังเอิญอ่ะฉันขอโทษนะฉันก็เกินกดอลาดแล้วก็บังเอิญส่งบังเอิญได้ยินว่าพูดประมาณนี้ แล้วก็บอกเอินสนุกด้วย like อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ <Excel. S 1> ก็พอเมื่อวานที่ท้ออกมาี่แจงพูดอะไรกันมันมีแตกกลับมาจากคนเหล่านั้นไหมคะว่าเขาแบบมาขอโทษหรือมาขอการแก้ตัว,ตตวอะไรอย่างเงี้ยผมอันนี้ผมไม่รู้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อกับแฟนคนั้ามิบ่ามสักเราว่ามันมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้อยากไม่มีอะไรคุยว่าไปวิ่งสวนเบน ไปจอดรถไม่รู้พื้นที่ราชการก็เมาว่าโดนแบบว่าคุณป้าเขาบอกว่าเอ๊ะขับมาแบบนี้นะครับไม่มีอะไรเลยคือเมากับเขาใช่คุยกันไปเรื่อยไม่มีอะไรคุยโทรศัพท์คุยไปเรื่อยอะไรท้องไปว่าจะถูกโทรศัพท์ใช่ครับแล้ววันเนี้ยแอดขัดพี่ยูรงเนี้ยเนาะเขาผมนั่งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางอ่าแล้วก็แต่คือมันก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวหมดพี่ดีแล้วคือผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันผมนั่งคุยกับเพื่อนแค่นั้นไม่มันสามารถทุกคนสามารถได้ยินพี่เดินพี่ได้ยินได้เลย ผมพูดจาไอ้เว้ไอ้อะไรเอ๊ะเอะอะไรแบบนี้เลยซึ่งประมาณนั้นแหละคือเขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นซึ่งเขาก็เขาเขาเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นแล้วกันประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ได้มาพูดให้ใครฟังก็มันเป็นเรื่องของเบียดเบียดไม่มีอะไรเลยใช่ลดให้กำลังใจยังไงบ้างเห็นอย่างนี้แล้วเป็นงไงขอพี่เขาไปเจอลูกค้าขนาดก็อยู่การเราผมก็รู้ว่าแบบ นตรายเพราะ <c oughs> ไม่ใช่ครั้งแรกของเขาคือรู้สึกว่าแต่ที่อูบอกมันเป็นสิ่งที่โอเคอย่างเช่นเราที่ที่พี่อูอยู่คืออาจจะเป็นที่ที่แบบเป็นส่วนแบบแบบคัแบปบแบบแบบิ้ก็จริงแต่การที่แบบว่าตั้งใจอัดเขาไปส่งต่อกันไปตุวแล้วคุยว่าอยากรู้ว่าเขาคุยเรื่องอะไรหรือว่า,าจะเกิดใหม่ได้อย่างบนเครื่องบินก็มี อาอย่กัีิจริงอ้นนี้มันมีอยู่แล้วในตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เลือกที่จะแบบย้ายของมันเป็นเรื่องปกติใช่แต่ว่าแบบอยากอยากไอยากรู้ว่าอะไรขนาดนั้นเลยผมว่าบางทีมันมันมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณบางทีคุณอยู่บ้านคุณยกับครอบครัวอย่างเช่นตอนนี้ถ้าคุณกําลังอัดเสียงอยู่ตุ๊กในตุ๊กตามันก็คือเสียงแมวของผมเพราะว่าผมย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าทำสักเท่าไหร่ใช่การแบบว่า แท็ก GPS เอาของมาติดในรถนอย่าทำเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเนาะปีหน้าใช่เพร <c oughs> าะว่า <c oughs> ผมว่าคือผมซาผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเอาชนะหรืออนะไรแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้สึกเราไม่ห้ามหรือเราไม่เคยขีดเส้นไว้เลยอ่ะคือเรารู้สึกว่าอย่างเราอ่ะการเป็นคนในอินเนอร์คอมมอนเซนส์อะมันควรจะต้องมีผมไม่ไมเรา,ราใช่ต่อให้เราเป็นคนรักกันยิ่งรักกันยิ่งต้องร e สเพคกันแต่อันนี้คือมันมันไปมากกว่านั้นเราเลยรู้สึกว่า เออถ้าเราถ้าเราไม่ทําอะไรสักอย่างมันก็จะมีคนทําแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะคิด hmm. ว well, ่าเป็นสิ่งที่ทําได้และเป็นสิ่งที่ฉันทําได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ถือบัตรประชาชนถือพาสปอร์ตก็ตามผมว่าทุกอย่างมันคงมีกฎเกณฑ์ของมันแล้วผมเองก็คงต้องใช้กฎเกณฑ์ในการแบบว่ามาป้องกันพื้นที่ส่วนตัวของผมผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้ใช้ชื่อคนเดียวผมมีครอบครัวผมมีคนอื่นล้อมรอบตัวผมเพราะฉะนั้นผมเองก็ ก็ขีดเส้นเอาไว้ด้วยถึงแม้ว่าผมจะมีในฐานะศิลปินผมเองก็เป็นคนหนึง่งในฐานะลูกคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าวันหนึ่งตามไปบ้านคุณพ่อคุณแม่สะดวกใจหรือเปล่ปาหรือบางคนที่ทักคุณพ่อคุณแม่เราไปอะไรอย่างเงี้ยมันเราก็รู้สึกว่ามันมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวโอเคขอบคคุณนะะไปเซอร์ก่อนนะด,ดน,ะนีด่